สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้ โอ้ลั่นลั่น อ่ะ พามาดูผลงานการ ประกอบพื้นกระบะดำเจ้าอินดี้ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆมาดูฝาปิดกระบะดำ สองข้างโอ้โหปิดอย่างแน่นเลยครับ <coughs> ต้องใช้ อ่า โซ่ เกี่ยวฝาข้างทั้งสองด้านแล้วก็ดึงเข้า <coughs> อย่างลำบากเลย นะ จะพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาดูกันครับ นี่ฮะ หลังจากทำเสร็จไปแล้วครับก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้ แสงทำไมมันออกมัวมัวจัง นี่ฮะก็จะเสร็จแล้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ รอยชงรอยเชื่อมก็ ไม่รู้นะ ส่วนตัวผมเองผมก็บอกว่าโอเคแล้วแหละนะครับ ชอบใครชอบมัน นะ ฝีมือการ ซ่อมบำรุงก็ ทำเองทุกอย่าง นะครับไม่ได้ พึ่งพาอาศัย ช่าง คนอื่นนะครับทำเองหมดเลย นะครับผม หลังจากที่ ทำเสร็จก็ เอาออกมาจอดไว้ข้างนอกนี่แหละครับ น่าจะ อีกโอ้ สองสามเดือนนะถึงจะได้กลับอุบล นะครับ ก็มีงานรับจ็อบก๊อกๆแก๊กๆในกรุงเทพก็ รับไปก่อนครับวิ่งไปก่อน ส่วน งานที่บ้านเรามันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ มันไม่มีงานอยู่แล้วก็ ยอมจอดไว้ที่กรุงเทพนี่แหละดู ฝาท้ายผมครับโดนแมคโครขึ้นวันนั้น ฝาท้ายไปแบบนี้เลย เลื้อยเป็นงูเลย งอเห็นเห็นเลยครับ ก็มีอยู่วิธีเดียวครับ ที่จะ ทำให้มัน กลับมาปิดฝาท้ายได้ง่ายก็ แมคโครครับ เอาแมคโคร แมคโครมากดนะครับ แมคโครมามากดแต่งฝาท้าย ผมก็ไม่รู้จะแต่งทรงไหนเหมือนกันเนี่ย ให้มัน อ่า เข้าง่ายปิดง่ายเหมือนเดิมครับ วันนั้นก็โดน แมคโครเล็กปีนขึ้นเรียบร้อยเลย นะครับ อ้าวลืมปิดช็อปดำ ปั่นอยู่นั่นเนี่ย เกียร์หกก็หาเจอแล้วนะครับ วันนั้นผมตั้ง ผมตั้งเซฟ ตั้งตัวนี้จนจะสุดเลย แล้วก็ตั้งเซฟล่าง ตั้งตัวล่างนะครับ ตั้งทั้งลูกหมาก สายเกียร์ลูกหมาก เซฟบน แล้วก็ ตรงนู่นครับ ตรงขาเกียร์ ขาโยกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ อ่าวันที่ผมเปิดฝาเกียร์นะครับ เปิดฝาเกียร์ วันนั้นผมเปิดฝาเกียร์ แล้วก็ อัดอัดกาวใหม่ ซีลอัดกาวใหม่ มันก็เลยมีเปียกๆแฉะๆให้เห็นอยู่ ยังไม่ได้ล้างออกนะครับ นะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย กระบอกดำก็แห้ง ไม่ได้อัดจระบีเลย แห้ง เขามีจระบีเก่านะครับ เนี่ยครับ เกี่ยวข้าวเสร็จผมจะทำตัวนี้ เปลี่ยนแกน หูหิ้วดำมันจะหมด มันหมดอ่ะ มันจะขาดอยู่แล้ว อันตราย นะครับ ผมก็ต้องเอาไปให้ช่างดู ว่าเขาจะทำยังไงได้นะครับ ต้องเอาไปจอดที่โรงกลึง อู่ช่างนันนะครับ เอาไปให้อู่พี่นันดูให้ ว่ามันจะทำอะไรได้มั่ง อ่าส่วนตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เจ้าอินดี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวกดสตาร์ท กดสตาร์ทเจ้าอินดี้ยังใช้ได้ปกตินะ ใช้งานปกติอยู่ครับ เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บก็กดตัวนี้ก็ติดเลย นะครับ ติดชึ่งเลยรถ ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ ก็เปลี่ยนหมดทุกตัวแล้ว อ่าสิ่งที่จะทำต่อไปก็ ผมว่าจะติดเทอร์โบนะครับ ว่าจะติดเทอร์โบแล้วก็ เปลี่ยนโช้คคู่หน้า ก็มารอดูกันเอาว่าจะหมดไปเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้เรื่องเปลี่ยน เปลี่ยนโช้ค น่าจะได้เร็วอยู่ แต่ เทอร์โบนี่จะหาไปก่อนครับ จะหาไปเรื่อยๆ ถ้าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดมี มีเทอร์โบก็ อ่ ช่วย อนุเคราะห์สักนิดนึง ราคาพอพูดกันได้ฟังกันได้นะครับ ถ้าใครมีเทอร์โบ ที่ไม่ได้ใช้งานหรือ หรือมีที่แนะนำนะครับมีที่แนะนำให้ ซื้อเทอร์โบ ก็ ช่วย แนะนำนิดนึง นะครับ จะได้ เปลี่ยนจากเสียงแปรดๆเป็นหอนๆกับเขาบ้างนะครับ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระบะดำเจ้าอินดี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดที่เข้ามาชม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นะครับผม จะได้ไม่ลืมเลือนกันนะฮะ วันนี้ก็จะ ทำงานปกติแล้วเมื่อวานนี้โอ้โหเกือบยางแตก นี่ หินเข้าไปเหน็บอยู่ตรงนี้ครับ นี่หินก้อนนี้เลย อย่างคมเลย เกือบไปแล้วเกือบยางผมแตกแล้ว อืม ก็ ฤดูกาลนี้ก็คงน่าจะ จบแค่นี้ครับไม่น่าจะได้วิ่งอะไรละ เหลือรอแค่วิ่งข้าวนะครับวิ่งเข้าเปลือก อ่าวิ่งเข้าเปลือกเสร็จปุ๊บก็ค่อยมา ว่ากันต่ออีกทีนึง ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ อืม ไม่ได้ วิ่งดินก็จอดอย่างนี้แหละ ไม่เสียหายนะครับไม่เป็นไร ไม่มี ใครว่าอะไรเราอยู่แล้วนะครับ ถามว่าตอนนี้รถใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น รถใหม่รถเก่า แต่ถ้ามีค่าใช้จ่ายค่างวดนะ ก็ต้องสู้อะครับต้องดิ้นอะ เพราะไม่งั้นนี่ ตายเลยคนที่มีค่างวดอยู่นี่ก็ต้อง โอ้วิ่งหากันกระจายเลยครับ วิ่งหากันกระจายเลย เพราะว่าถ้าไม่หานี่ก็ไม่มีเนาะ ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจ่ายค่างวดอย่างว่าแหละ นะครับ แต่ส่วนของผมนี่ก็ ค่างวดไม่มีครับ ผมมีแต่หนี้ธนาคาร หนี้ธนาคารผมก็ อ่าน่าจะเหลืออีกประมาณสัก ปีกว่าครับปีกว่าก็หมดแล้วนะครับประมาณ กลางกลางปี หกแปดนะครับ กลางกลางปีหกแปด เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อันนี้หกหกมันอยู่ครึ่งปีเออก็ประมาณสิ้นปีสิ้นปีหกเจ็ดครับประมาณสิ้นปีหกเจ็ด สิ้นปีหกเจ็ดก็หมดแล้ว นะครับหนี้ธนาคารผม เป็นหนี้ที่กู้มา อ่า ใช้ นี่นะครับ ส่วนรวมใช้ที่บ้านนี่แหละนี่ใช้มาเอามาใช้ที่อู่ บรรยากาศการทำงานของช่างครับเริ่มลงมือทำงานแล้วครับผม รถก็ มีไม่มากเท่าไหร่ครับช่วงนี้ บางๆลงแล้วล่ะนะครับ ไม่ได้เยอะแล้ว อันนี้ก็รถ ลูกค้าพี่เขาถูกใจเขาอยู่นครนายกนะครับเขามาทำกับผมที่นี่ แกบอกชอบการทำสีเพราะว่า สีมันออกมาเหมือนนะครับแกก็เลยชอบ นะครับ ส่วนคันนี้ก็รถของวังหลวงครับรถตู้ รถตู้ของวังหลวง ตอนนี้งานวังหลวงก็ มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ไม่ได้เข้ามาถี่เหมือน เหมือนช่วงต้นปีนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็งาน พระราชพิธีจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะไปถวายเทียนพรรษงพรรษา นะครับคันไหนที่เอามาเก็บได้ก่อนเราก็เอามานะ แต่ไม่สามารถรีวิวให้เห็นด้านข้างได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีตัวหนังสือหนังสือมัน ห้ามนะครับห้าม ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ